นี่ถ่ายแต่ช่วยบ่ แดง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 
เรามาดูตลกกันนะครับ
วู้
ที่นั่น
เนี่ยปะเนี่ย
อ๋อ ไม่จะไป
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยไปมั้ง เออไป
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีแมววังปนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยครับกระเตะแซมสายกูไฮทุกคนครับ วันนี้พามา
น้องมอสตึง
นอกหม้อ
โอ้ยอะไรกันไทยรูปเป็นยำซี่เลย
ปลาย่างนอกหม้อครับ
ในหม้อ
อันนี้ในหม้อครับนี่นอกหม้อนี่
ในหม้อปรับตะกี้ในหม้อ
จับท้ายตอนวัดโทรจับซีกันเนอะ ถ่ายรูปสมซี
อาหารแซ่บๆครับ
ต้องมาประมาณรวมท่าน
ยิ้มยิ้ม
ของ
ยกเม็ดกู้โรย
โซกราว บ้านเราครับ
ดาเด่น ว่าอยู่บ่ถอย กลาง
วู้
กลางคุย
บัตรกิโลสะอาดไหมเชิง
มาเต้เนาะเอาเนาะ
เอ้าคุยแต่ว่าที่นี่เออเราสู้ละ
โปรยไปจังวะ
วิถีบ้านๆของ โซกราวครับ
ตัวจะมันปรับหลังจากการเก็บเกี่ยว
น้ำลดครับ
บ้านโจร
ชวดออกบายเองฮอเลย
บอกเก่งลามเธอคนนี้
โอ้ใครมือติดตามมาเจริญ
แต่ว่าอยู่โทรศัพท์เรากดติดตามกันเอง
โอ้ยแต่ใจลูกของเจ้าเลย
หาอยู่หากิน ตามภาษา
นำเลย
คนบ้านๆครับผม
ว่ามันอยู่อาเจนกว่าปองเลยวิ่งนับ
ไม่นี่ลื้อเลยลื้อประตู
มือเจ๋งเลย
ไม่ต้องกัดไม่ต้องเฮกในกระนองนู้น
ก็ไปบ้ามุนมุนนู้
มา
เฮ้
อ่ะยิงมา
จับ
ลงที่เลย
การลงไปเลย
มือวะ
เมนูเด็ดครับเมนูเด็ด
วัดกัน
โคตรไตรคลังเต้นี่ไงนี่
มาเลยครับพี่น้อง
ไม่วิ่งลังเวียนเบก
โอ้
โอ้กินหมกกรอบไอ้ต้องปรับเกนะ
ขา ดอะไรไปอย่างหนึ่งครับขาดแนวจวดครับผม
เรียกจวนหมดก่อน
จับที เรากี่ทายต้องจับที
<laughs>
มันมีคนมารอนั่งจวดอยู่คนเดียวหมดก่อน
ถ่ายจะช่วย
อ่ะครึ่งอ่ะ เฮ้ย
ไล่บะ
มาเนาะ กินข้าว
น้องถ่ายเจ็ดสันไป
จวนลังอ้อให้ไม่ก็ติ้งมาตู้จำตู้
มันเคยดูเมื่อกี้เลย
ฮะ
เอ้ยลัง
เดี๋ยวกลับกล้องมา
ชอบเลย
เข็ด
มา
มาครับมาครับ
หมดกระเด้งตัวติ้งจำเกลืองลังหมดเลยลังตู้จำตรงนี้
ของแซ่บของแซ่บ
นี่ ได้อนุทิน มานี่ข้าวอยู่นี่
ได้แล้วเป้เลย
มาครับพี่น้อง
ไม่เลยไอ้คอนเลย
น้องปองไป
จะมึงจับโจนเต็มเลย
สุภูสุคน
ทานแนวจวดอย่างเลย เอาซีซั่นหกเคยไปเลยเฮ้ยพลอย
เอามาชั่วโมง
มันได้ทั้งหมดเลย
เนี่ยกินเลย
จับโจนเลย
เอามา
บ้านพัดมีไหม
กบเงียบอ่ะยิ้มก่อนมันเลย
มีแต่มาทอง